สวัสดีค่ะ พี่กองแกงนะคะ เป็นผู้นำอนุชนคริสตจักรศรีราชานะคะ ค่ะที่มาของค่ายอนุชนนะคะ ในปีนี้ Find Your Friend Youth Camp นะคะ ก็เนื่องจากว่าปัญหาที่สำคัญของวัยรุ่นนะคะ ก็คือในเรื่องของเพื่อนค่ะ เราเลยอยากพาน้องๆนะคะ มาทำความรู้จักกันและกันนะคะ การเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ ให้เขาได้รู้ว่าพระเยซูทรงเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของเขาค่ะ เย้
ก็ค่ายนี้ที่ประทับใจก็คือเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะคะ มีความร่วมมือกันดีแล้วก็ใจดีเป็นเพื่อนที่ดีของเรา
ตอนแรกก็คิดว่าแบบว่าจะเหงาอะไรอย่างนี้แต่ว่าพอมาอยู่ก็ได้เพื่อนใหม่ๆ
ดีใจครับที่ได้อยู่ร่วมกับเพื่อนๆ พี่ๆ ครับ
ผมก็รู้สึกประทับใจในค่ายนี้ก็ที่ได้เจอเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ จากต่างโบสถ์ครับ
ประทับใจมากเลยค่ะ เพราะว่าแบบได้เจอเพื่อนมากมาย
ใจในการผูกมิตรกับเพื่อนๆค่ะ เพื่อนใหม่ หลากหลายที่ค่ะ
เป็นค่ายที่รู้สึกประทับใจมากเพราะว่าได้มาเจอเพื่อน ทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่
สนุกมากเลยค่ะ ตอนที่ได้แสดงละครอีสานก็ม่วนคักๆเลย
ประทับใจทุกอย่างเลยนะครับในค่ายโดยเฉพาะค่ำคืนของการนมัสการคืนที่2นะครับ สนุกมากเลยครับ
ประทับใจในส่วนเรื่องของกิจกรรม แล้วก็ได้เล่นกับได้รู้จักกับเพื่อนๆคนอื่นค่ะ
แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องคือ สระว่ายน้
ำประทับใจที่เจอเพื่อนใหม่ครับ
และอาหารทุกอย่างอร่อย มากๆเลย
ข้าวอร่อยได้เพื่อนใหม่
กิจกรรมก็สนุกมากๆค่ะ น้องทุกคนน่ารักมากๆเลยค่ะ
ดีนะคะชอบมากเลย
ค่ะอยากจะขอบคุณค่ายนี้นะคะ ที่ทำให้เรานะคะ ได้สนิทกันกับน้องๆมากขึ้นนะคะ
รู้สึกประทับใจกับน้องๆในทีมมากที่ทุกคนแบบว่าร่วมมือกันแล้วก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเป็นเพื่อนซึ่งกันและกันครับ
เหมือนพระเจ้าสอนเราให้เราที่จะสามารถเปิดใจเข้าหาคนอื่นได้ เปิดใจให้กับพระองค์อย่างมากขึ้นให้พระองค์ทรงนำ
เยี่ยมจริงๆ
ก็รู้สึกดีครับก็ได้มาเห็นน้องๆพี่ๆที่ได้ทำกิจกรรมร่วมกันก็ ถ้ามีโอกาสมาอีกก็อยากจะมาอีก
สนุกค่ะ
ได้รับ พระพรอย่างมากเลยครับ
ขอบคุณพระเจ้าสำหรับ ทุกคนนะครับที่มาเป็นเพื่อนกันหลายๆคนก็มาจากคริสตจักรที่เราไม่รู้จักแต่ก็ขอบคุณพระเจ้าที่เรารู้จักกัน
เป็นประสบการณ์ครั้งแรกในชีวิตที่ได้มาค่ายคริสเตียน
ตื่นเต้นเร้าใจมากครับผม
มันก็ตื่นเต้นมาตอนมาครั้งแรก
รู้สึกตื่นเต้นสนุกดี
รู้สึกว่ากิจกรรมเยอะมาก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 
ขอบคุณมากๆที่มาค่ายโบสถ์นี้ผมรู้สึกประทับใจมากทั้งเรื่องอาหารเรื่องเพื่อนและเกมที่เล่นในโบสถ์นี้ดีมากเลยขอบคุณครับ
ก็ประทับใจทุกอย่างเลยรู้สึกมีความสุขมากที่ได้มาค่ายนี้ค่ะทุกคนเป็นกันเอง friendly เด็กๆน้องๆน่ารักมากพี่ๆก็คอยดูแลคอย take care เป็นห่วงตลอดเลยกิจกรรมก็สนุกมากๆทั้งตอนกลางคืนตอนเช้าแล้วก็ นมัสการพระเจ้าสนุกมากเพลงเพราะมากค่ะ
ขอบคุณทุกคนในค่ายเลยค่ะแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ที่ เตรียมสถานที่เตรียมอาหารดีๆให้กิน
ประทับใจมากค่ะสนุกมากแล้วก็ได้เพื่อนใหม่เยอะมากเลยค่ะ
รู้สึกประทับใจที่ได้แบบว่าสนิทกับเพื่อนใหม่แล้วก็เพื่อนที่โบสถ์ตัวเองมากขึ้นค่ะ
อยากจะขอบคุณพี่สตาฟทีมงานทุกคนเลยค่ะ
ขอบคุณพี่ๆสตาฟที่คอยช่วยจัดกิจกรรม
ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ทำให้เราได้มาแบบ ได้เรียนรู้กับ ข้อพระคำของพระองค์ สุดยอด
ทำให้เรารู้สึกแบบได้เข้าใจคำว่าเพื่อนมากขึ้นแล้วก็ได้รู้ว่าเพื่อนที่แท้จริงเป็นยังไงสุดท้ายขอบคุณ พระเจ้าที่เปิดโอกาสให้เราได้มา ร่วมกันในค่ายนี้
Find your friend
เพื่อนที่ดีคือพระเยซู
เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกไม่มีใครเข้าใจเราเลยให้เราอธิษฐานร้องทูลต่อพระองค์นะคะพี่เชื่อว่าพระเจ้าจะเข้ามาอยู่ในใจของน้องๆและเป็นเพื่อนที่ดีของน้องๆค่ะ
หนูรู้ไหมไม่ว่าวันนี้หรือวันไหนๆหนูจะมีพระเยซูคริสต์เป็นเพื่อนแท้ในชีวิตของหนูจนกว่าหนูจะหมดลมหายใจและแม้ว่าหมดลมหายใจชีวิตหลังความตายของหนูก็ยังจะมีพระองค์อยู่ตลอดไปค่ะขอพระเจ้าอวยพรทุกๆคนนะคะพระเจ้าอวยพรค่ะ
ก็อาจจะเป็นสักครั้งหนึ่งในชีวิตของเราที่มาใช้เวลาร่วมกันอาจจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆที่เรารู้สึกพบปะกับพระองค์แต่จำไว้นะคะช่วงเวลาสั้นๆที่เรารู้สึกว่าพระองค์อยู่ด้วยจริงๆพระองค์อยู่กับเราตลอดเวลาก็หวังว่าเวลาต่างคนต่างแยกย้ายกันไปตามจังหวะเวลาชีวิตของตัวเองอาชีพการงานของตัวเองอย่าลืมช่วงเวลานี้ของชีวิตที่วันนี้ได้พบปะเพื่อนในคริสตจักรเป็นครอบครัวฝ่ายวิญญาณและยิ่งกว่านั้นอีกคือพบปะกับองค์พระเยซูคริสต์ซึ่งเป็นมิตรแท้ที่สละชีวิตของพระองค์เองเพื่อเราทุกคนวันนี้ขอให้พระองค์ทรงเป็นเพื่อนให้กับทุกคนนะคะพระเจ้าอวยพรค่ะ
เพราะพระองค์ นั้นสำคัญกว่าสิ่งไหน เราพร้อมที่จะก้าวไป ไม่แพ้จะมี